เป็นพันธุ์โบราณอีกพันธุ์หนึ่งนะครับที่ มีราคาดีนะครับ กินอร่อยนะครับ ผมพันธุ์นี้ถ้าใครที่ ปลูกทุเรียนมีหมอนทองแล้ว มีพันธุ์ก้านยาวแล้วชะนีแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบ หลงลับแลก็ลองหาไปปลูกได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมทุเรียน โบราณนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนเก่าๆเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าพันหลงลับแลนะครับ พันหลงลับแลครับ ลักษณะใบลักษณะต้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นกิ่งระโยงระยางนะครับ กลางๆนะครับ ฟอร์มก็จะสวยไม่ค่อยมากนะครับ กิ่งก็จะอ่อนๆแบบลักษณะนี้นะครับ ใบก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ ใบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็นจุดๆจ้ำๆด่างๆบ้างนะครับ จะนานๆทีปีหนึ่งนะครับ อาจจะมีสวยสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ย แต่พอเข้าหน้าแล้งหรือเวลาหน้าที่ หน้าหนาวนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าข้อพิเศษนะครับของพันธุ์หลงลับแลครับ คือเนื้อเขาจะหวานมันอร่อยนะครับ เนื้อแห้งแล้วก็ติดลูกง่ายนะครับ ผม พันธุ์ หลงลับแลนะครับ ลักษณะผลนะครับ จะไม่ใหญ่นะครับ จะอยู่ประมาณสักโลครึ่ง โลสองไม่เกิน2โลนะครับ ที่ผมปลูกมา บางครั้งลูกอาจจะโตหน่อยแต่น้ำหนักเขาก็จะไม่ค่อยหนักมากนะครับ เนื้อเขาจะแห้งดีนะครับ ผม ก็เป็นพันธุ์โบราณอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ มีราคาดีนะครับ เวลาขายก็จะได้ตั้งแต่300ถึง500บาทนะครับ แต่ว่าผลหนึ่งก็ถ้า2โลก็จะอยู่ประมาณสัก600-700ถึง1,000นะครับ แต่ว่ามันกินอร่อยนะครับ ผมพันธุ์นี้ถ้าใครที่ ปลูกทุเรียนมีหมอนทองแล้ว มีพันธุ์ก้านยาวแล้วชะนีแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบ หลงลับแลก็ลองหาไปปลูกได้นะครับ อันนี้เราก็ให้ดูตัวอย่างของการ ทรงต้น การติดดอกนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นหลงลับแลอายุ5ปีครึ่งนะครับ ผม เป็นลูกมาแล้ว3ปีนะครับ ต้นนี้เป็นตั้งแต่ปีที่3ครึ่ง4ครึ่ง และปีนี้5ครึ่งนะครับ ผม
ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์ลูกขนาดไซส์มินิไม่ใหญ่นะคะ
ไซส์เล็กครับไม่ใหญ่ครับ ผม
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงดีที่เคยเลี้ยงได้ก็อยู่ประมาณสัก2โลครับ2โล2โล8แต่ถ้าดกๆมากๆนะครับ ก็จะเหลือประมาณโล2ถึงโลครึ่งครับ ผมประมาณนี้ครับ ผม มีกิ่งต่ำๆนะครับ ที่ไม่ค่อยออก เพราะว่าการส่งอาหารของเขานะครับ มันจะส่งจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะออกช้ากว่า ครับ ใครสนใจอยากจะปลูกพันธุ์นี้ก็ลองไปหาดูนะครับ ผมส่วนปีนี้ผมทำพันธุ์น้อยนะครับ หลงลับแลเอาไว้ประมาณสักช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ เผื่อโตทันนะครับ ถ้าใครอยากปลูกก็โทรมาได้นะครับ ผม อันนี้ก็แต่งดอกมันออกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไว้เยอะ สามารถไว้เป็นพวงได้นะครับ3ลูกก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับพันธุ์หลงลับแลพันธุ์ที่น่าปลูกอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ